สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่องโออิชิวันนี้วันทำงานครับ เดี๋ยวมาดูว่า วันนี้ทำอะไรบ้าง ก็นี่ครับ เดินปิดประตูผัก นี่ครับ นี่ครับ เดินปิดประตู ตอนเช้าก็เดินปิดประตู เอ้ยตอนเช้าเดินเปิดนะครับ เดินเปิดให้ ลมมันเข้าครับนี่ พอ ตอนเย็นครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3แล้วก็ เดินปิดครับ เดินเปิดเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ นอนเล่น นอนพัก นอนเล่น รอเวลา ปิดประตูแค่นั้นเองครับ บางทีก็ มี ขับรถไถบ้างอะไรบ้าง นี่ครับ แล้วก็ ปิดนู่นครับ ปิดแบบเยอะมากเลย ประมาณ40 โลง 40 โลง 40 โลมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับผักเป็นแบบนี้ ช่วยกันหน่อย อันนี้เป็น บางผักก็ต้องเปิดประตูแบบนี้นะครับ ต้องเปิดแบบนี้นี่ เพราะว่าผักนี้มันเป็นสีม่วง บางผักก็ต้องเปิดประตูข้างๆ นี่ครับ แล้วก็ ไปปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ เมื่อคืนมาจาก เที่ยวคลับกัมพูชาครับ โอ้โห ไม่อยากไปเลยครับโดนบังคับให้ไปครับ เมื่อวานโดนลากไปครับ กลับมาจากคลับก็ประมาณตี 4คลับปิดตี 4ครับ ดูแต่เมื่อวานไปอีชอนแล้วก็ นั่งรถจากอีชอนไปซูวอนอีกรอบโลกเลยหมดเงินเป็นแสน แม่ง ตรงนี้แบบ เมื่อวานน้ำเป็นน้ำแข็งอะแต่ตอนนี้ ละลายเป็นน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวปิดประตูเสร็จผมจะพาไปดู เป็นทะเลไม่ใช่เป็นทะเลครับเป็นแม่น้ำครับ ที่สามารถจับปลาได้ แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ถ้ามันหนาวแล้วก็ไม่ได้ไปครับ นี่ครับผมก็เดินทำกับพี่สองคนครับ คนอื่นก็ ทำหน้าที่อื่นครับ สบายครับสบาย ทำงานอยู่นี่สบายครับ เท่าแก่ก็ใจดี ใจดี ใจดีด้วยไม่เคยว่าไม่เคยตะคอกใส่ นี่เดินปิด แบบนี้ วันนี้เท่าแก่ไม่อยู่ครับเราถ่ายคลิปได้ครับ <laughs> ถ้าเท่าแก่อยู่นี่ ไม่น่าจะถ่ายได้นะ เดี๋ยวปิดประตู โอเค นี่เป็นเครื่องพ่นยาครับนี่ บางวันก็อาจจะมีพ่นยาบ้างอะไรบ้างครับ แต่ ก็ถือว่า งานไม่หนักมากงานสบาย โอเคครับ ไปที่อื่นต่อ นู่นครับ สโตผักก็จะอยู่ไกล ประมาณ40 โล บางเพลงบางไปอยู่เพลงบ่
เรื่องตั้งวีថ្ងៃនេះណោះថ្ងៃយើងធ្វើការ
แม่นบ่ อ๋อ ฝนตกครับฝนตกเมื่อคืนฝนตก2 วันแล้วนะครับเพื่อนๆ บางทีก็หิมะตกบางทีก็ฝนตก เวลาฝนตกมันก็อากาศมันก็จะไม่ค่อยหนาวเนาะ เดินปิดประตูอย่างเดียวครับผม สบายมาก แต่ต้องระวังเรื่อง เราต้องรู้ว่า วันไหนคนเปิดตอนไหนครับเพราะว่า บางทีมันหนาวอ่ะบางทีมันไม่มีแดดเราก็ต้อง รีบเปิดแต่เช้าหน่อยบางทีมีแดดแล้วก็ เปิดสายๆหน่อยก็ได้ มันทำให้ถ้าอุณหภูมิไม่ดีมันจะทำให้ พวก ผักพวกอะไรเนี่ยมันขึ้นเห็ดรา ตามผักครับแล้วมันจะเก็บ ทำให้คนที่เขาเก็บมันก็เก็บลำบาก โอ้ยแม่งใส่รองเท้าแตะมาอีก เดินก็ลำบาก นี่ครับ สวยมาก ปลูกได้เป็นระเบียบมากเลยครับ อันนี้ผมสอบมาวีซ่า ผมใช้เวลา ทำเรื่องประมาณ5 เดือนนะครับ ก็พอดี ผมไปติดต่อกับ กระทรวงแรงงานจังหวัดเนาะ แล้วมันก็มีรอบเกษตรเปิดครับ เกษตรกับก่อสร้าง มันไม่ได้มีรอบอุตสาหกรรมเปิด ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจลองมาเกษตรดูครับ แล้วทีนี้ก็เขาแนะนำให้ไปเรียนโรงเรียนเฟื่องฟูครับ อันนี้ นี่เขาไม่ได้จ่ายเรานะครับแต่ว่า โรงเรียนเฟื่องฟูเขาไม่ได้จ่ายให้ผมที่จะโฆษณานะครับ แต่เขาก็สอนดีจริง ๆ ครับ เขาสอนดีเขามีทริคมีอะไรให้เราทุกอย่างเลย เราไม่สามารถ อ่านได้หรือไม่อ่านไม่คล่องเนี่ย เขาก็มีแบบ เป็นตัวพิมพ์ภาษาไทยให้เราแบบท่องจำอ่ะ นั่นแหละ นี่ครับ ก็ใครที่สนใจอยากมา ก็ลองไปเรียน ได้นะครับ โรงเรียนเขา มีที่พักให้ฟรีครับ ที่อยู่ ที่พักฟรีสะดวกครับ รอบๆก็มีเซเว่นมีอะไร เฟื่องฟูโคราชครับ โรงเรียนเฟื่องฟูโคราช คุณครูก็สวยด้วย <coughs> แล้วก็ พอเราเรียนเสร็จเขาก็จะพาเราไปสมัครสอบอะ ผมก็ไปสมัครสอบอยู่เทอร์มินอลครับ วันที่เขาเปิดรับสมัครเขาก็พาไปสมัครอยู่เทอร์มินอล สมัครเสร็จประมาณเดือนหนึ่งครับ เราก็ได้สอบ ก่อนสอบนี่เขาจะติวให้เราประมาณครึ่งเดือนนั้นผมก็จำไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่าติวนี่ ติวมาข้อสอบที่ติวมานี่ไม่เจอในข้อสอบที่ทำจริงเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ เป็นสวนดอกไม้ สวยนะ ไปต่อกันเลย โอ้ ก็ทำงานก็ไม่มีอะไรมากครับวันๆก็ ทำแหละเดิมๆแบบนี้แหละ เราละและไปเดินไปเดินมา เจอเท่าแก่ก็อันยองฮาเซโย <laughs> คนเกาหลีเขาชอบให้เราทักทายครับ แต่เท่าแก่ผมนี่จะรู้สึกว่า พูดเสียงเบามาก พูดมาทีนี้จะพูดอะไรแล้วจุ้งจังจุ้งจังจุ้งจังฟังไม่รู้เรื่อง เอ้ย นี่เป็นผักกาดผักกาดเกาหลีครับเนี่ย อันนี้เป็นผักกาดเกาหลีนะ หมุนเองหมุนเอง โอเค วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับวันนี้-7 องศาครับ ไม่ค่อยหนาวหรอก อากาศกำลังพอดีครับแจ่มใส ที่นี่ก็จะปลูกผักหลายชนิดมากเลยครับ อันนี้เป็น ผักกาดนี่ เป็นผักกาด ตัวนี้เป็นผักกาดครับตัวนี้จะเก็บง่ายครับ มันจะมีอีกผักหนึ่งอ่ะมัน คล้ายๆผักสลัดครับตัวนั้นนี่ จะเก็บยากครับต้องเก็บระวังระวัง อยู่นี่แล้วก็ ของใช้อะไรเราซื้อเองครับเท่าแก่ไม่ได้ซื้อให้ครับ พวกข้าวอะไรก็ซื้อกินเองครับแล้วก็ ค่าห้องค่าอะไรเราก็จ่ายเองครับหมด เดือนหนึ่งก็หมดประมาณ แสน 200,000 วอนได้ หมดประมาณ200,000 บาทอะ ค่าใช้จ่าย ของผมนี่เงินเดือนเขาจะออกทุกวันที่10ครับ ออกเท่าแก่ก็โอนเข้าบัญชีให้เรา อยู่นี่ไม่ค่อยได้ใช้เงินสดครับใช้แต่บัตรรูดเอาครับ ถ้ามีเงินในบัญชีก็ ใช้บัตรรูดเอาได้ถ้าไม่มีก็ ใช้เงินสดนั่นแหละ <coughs> ก็นี่ครับ พวกผักที่เก็บไว้นี่เราก็จะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ พอทิ้งไว้ได้เยอะๆปุ๊บ เราก็เอารถไถครับทำ เอามาขนเอาไปทำเป็นปุ๋ย ตอนทำปุ๋ยนี่ ขับรถไถมันมาก มันต้องเดินดูครับว่า ตรงไหนยังไม่ปิดตรงไหนปิดแล้วตรงนี้ไม่ได้เปิด โอเค งานสบายมากเลยครับ แต่ มาประมาณ ผมมา3 วันแรกนี่ไม่สบาย ไม่ได้ทำงานนี้นะ มา3 วันแรกนี่ผมก้ม เก็บผัก ก้มทั้งวันอะ ก้มแบบเจ็บแบบเจ็บมากอะ จนแบบ แทบจะนอนร้องไห้เลยอะ ทีนี้พอทำไปทำมา เขาก็พาผมพวก พี่ที่เขาอยู่มานานเขาก็พาผมเดิน <laughs> เดินทำแบบนี้แทนครับสบายมากเลย ทำเสร็จก็พักผ่อนถึงเวลาก็เอาประตูลงครับเงินเดือนก็ได้เท่ากัน <coughs> ตอนนี้ผมได้เงินเดือนฝึกงาน3 เดือนครับ ถ้าเราทำครบ3 เดือนเราก็จะได้เงินเดือนเท่าพวกพี่ๆที่เขามาทำงานก่อนเรา นี่เป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ เดี๋ยวคงได้ใช้เลยมั้งเนี่ยเครื่องใส่ปุ๋ยหรือเปล่า เครื่องหว่านข้าวอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าผมไม่ได้ทำนะ เมื่อเช้าพี่ก็ทำคนเดียว <laughs> เมื่อเช้าผมนอนหลับอ่ะนอนหลับ ตื่นเหรอ <laughs> 11 โมงอ่ะ พี่ก็เลยมาเปิดคนเดียวครับ พี่คิดว่าแกเรียกผมแล้วผมไม่ตื่น <laughs> เวรกรรม บองเวียจบไปในกันได้ จบไปในบอง
បានហើយណា
อ๋อ
លេ
นี่ครับ เวลาเราไม่เข้าใจเราก็ถาม
ហើយតំណោះ ដែរ
นะบอง บาท โรไรนี่บอง ต่อเต้บาท ต่อไป บาท <laughs> พี่เป็นกัมพูชาครับ เขาจะพาเราไปเดินเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ ก็ดีกว่าไปเที่ยวคลับอะครับ <laughs> ผมเข็ดแล้วอะผมไม่ไปคลับแล้วอะ <laughs> ไม่ไปแล้วอะ ผมไม่อยากไปแล้วอะ
ហើយបងមកឆាំងទៅ
บัตรให้บัตร บาท นี่ครับ สบายสบายครับ เอ๊ะ บางทีแบบผมไม่เข้าใจผมก็ถามพี่เกมเหมือนกันนะ เวรกรรมเป็นไรวะ โอเค ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนครับ น่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอตัวซ่อมอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่ลงถึงพื้นครับ โอเค ซ่อมเสร็จแล้วครับ เพราะว่า มันปิดไม่สนิท เราต้องดูให้มันทั่วครับ เดี๋ยวถ้าแกไม่เห็นเดี๋ยวเขาจะด่าเรา ว่าเราไม่ดูให้เขา เดี๋ยววันที่9นี้ผมจะไปทำใบขับขี่ ของรถเกาหลีนะครับ นี่โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ผมพามาดู ว่าผมทำงานยังไงครับ งานไม่หนักมากครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำคลิป จับปลาบ้างดีกว่าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย